การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศโครเอเชีย เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ ระหว่างทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบกับทีมชาติญี่ปุ่น สำหรับสถิติการพบกันของวอลเลย์บอลสาวไทย กับทีมชาติญี่ปุ่นนั้น ทั้งสองทีมเคยดวลกันเพียงหนึ่งครั้ง คือการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิง อายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบแปด ในเกมนัดนั้น ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตส่วนผลการแข่งขันในนัดนี้ แม้ว่าทีมชาติไทยของเราจะเล่นด้วยหัวใจ แต่ก็ไม่สามารถต้านความแข็งแกร่ง และระบบทีมที่เหนียวแน่นของทีมชาติญี่ปุ่นได้ จบเกมไทยพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย สองต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และ สิบต่อสิบห้า ในเกมนี้ วริศราศรีทาเลิศ ผู้เล่นหมายเลข สิบสอง ทำคะแนนสูงสุดของเกมได้ที่ ยี่สิบหก คะแนน ในขณะที่ริกิคาไซทำแต้มสูงสุดของทีมญี่ปุ่นทำได้ ยี่สิบห้า คะแนน ทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ต้องไปเล่นรอบจัดอันดับ อันดับ ห้า ถึงอันดับ แปด แฟนๆชาวไทยต้องตามลุ้นและตามเชียร์กันต่อไปนะคะ บอกได้เลยว่าทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่ ทีมหญิงหรือทีมชาย ก็สามารถเรียกกระแสและยอดผู้ชมถล่มทลายได้เสมอ ในนัดนี้ก็เช่นกัน ผู้ชมชาวไทยได้สร้างความประหลาดใจให้กับสื่อของญี่ปุ่น และคนญี่ปุ่นไม่น้อย โดยสื่อญี่ปุ่นได้เขียนข่าวไว้ว่า ยอดคนดูใน stream หรือในการถ่ายทอดสด ผ่านทางช่อง YouTube ของ Volleyball World นั้น เรียกยอดคนดูไปถึง สามแสนเก้าหมื่น คน ถือว่าเยอะมากๆสำหรับรายการระดับยุวชน ส่วนหลังเกมการแข่งขันนั้น ยอดวิวก็ทะลุไปถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคนได้ภายใน สี่ ชั่วโมง ส่วนคอมเมนต์ก็ถล่มทลายเช่นกัน เราไปดูคอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ชาวญี่ปุ่น และผู้ชมชาวไทยกันเลยดีกว่านะคะว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ของชาวต่างชาติก่อนนะคะ คอมเมนต์แรกได้บอกไว้ว่า ทั้งคู่เป็นทีมที่ดี แต่ทีมญี่ปุ่นมีร่างกายที่แข็งแรงกว่า ส่วนทีมไทยอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่เซตที่สี่เป็นต้นมา ดังนั้นใครยืนระยะได้ และรักษาสมดุลทีมเวิร์กได้ คือผู้ชนะในแมตช์นี้ นอกจากเรื่องของการแข่งขัน เราได้เห็นมารยาทของชาวเอเชียที่น่าประทับใจ ผู้เล่นญี่ปุ่นโค้งคำนับก่อนเข้าสนาม ส่วนผู้เล่นไทยก็ไหว้ก่อนที่จะรับบอล สาวๆ น่ารักมาก คอมเมนต์จากชาวต่างชาติคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ตอนแรกฉันคิดว่าทีมไทยได้แค่หนึ่งเซตก็ดีแล้ว เล่นกับทีมที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างทีมชาติญี่ปุ่น แต่จริงๆ ได้มาถึงสองเซตด้วยความพยายามอย่างหนัก ได้ประสบการณ์อันมีค่า ฝึกฝนต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เป็นเกมที่สนุกทั้งสองทีมทำได้ดี ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ทีมไทยนิ่งมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ทั้งสองทีมมีกลยุทธ์ที่เหมือนกัน มีการป้องกันที่ดี และมีการโจมตีที่รวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เชียร์ทีมจากเอเชีย ไม่ว่าทีมไหนจะเข้ารอบ เกมนี้เป็นเกมที่ดี ทั้งทีมญี่ปุ่นและทีมไทย ดีใจกับทั้งสองทีมที่เล่นกันได้ดี น่าเสียดายที่ทีมไทยไม่ได้เข้ารอบ แต่พวกคุณก็เก่งมากๆ พยายามต่อไปจากเกาหลี ต่อมาก็จะเป็นคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ คอมเมนต์แรกจากชาวญี่ปุ่นได้บอกไว้ว่า เป็นการแข่งขันที่ถูกสตรีมสดบน YouTube และมีผู้ชมมากกว่า สามแสนเก้าหมื่น คน เป็นการแข่งขันที่อยู่ในจุดสูงสุดของทีมยุวชนจากเอเชีย คอมเมนต์จากคนญี่ปุ่นคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า กระแสวอลเลย์บอลไทยนี่สุดยอดจริงๆ เรามาทำงานหนักด้วยกันนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ของไทยถือว่ามีพัฒนาการที่สูสีกับทีมญี่ปุ่น โดยหลังจากที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะจีนไปได้ สามต่อสอง เซต แต่ทีมไทยก็ยังคงต้องพัฒนาต่อไป คอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นคนต่อมานะคะ ก็ได้มาตั้งคำถามว่า ถ้าหากญี่ปุ่นใช้เซตเตอร์คนอื่น น่าจะชนะไทยได้ สามต่อศูนย์ เซต เซตเตอร์คนนี้ใช้เพื่อเหตุผลอะไร เป็นเหตุผลจากผู้ใหญ่หรือเปล่า คอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นคนต่อมานะคะ ก็ได้เข้ามาชื่นชมสาวๆทีมญี่ปุ่นว่า เพิ่งดู ยู สิบเก้า ชนะไทยไป ดีใจมากที่เห็นสาวๆของฉันทำผลงานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นอากิโมโตะ ฮิดากะ อิจิโยะ คุมาไก และซาเอะ ส่วนสาวๆทีมไทยก็ทำผลงานได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ทีมไทยและทีมญี่ปุ่นเล่นได้ดีมาก ฉันต้องการให้ทั้งสองทีมเติบโตเป็นคู่แข่งที่ดีต่อกัน เราไปฟังคอมเมนต์จากคนไทยกันบ้างนะคะ คอมเมนต์แรกจากคนไทยได้บอกไว้ว่า ยินดีกับสาวๆทีมญี่ปุ่นด้วย เก่งทุกคนเลย ส่วนสาวน้อยไทยแลนด์ พวกหนูเก่งมาก สู้ได้สมศักดิ์ศรี พวกหนูคือความภาคภูมิใจของคนไทย ขอบคุณที่สู้ได้ขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า จากนั้นแรกๆทีมงานและเด็กๆ ต้องปรับตัวขึ้นมากๆ ตำแหน่งไหนที่โดนตำหนิก็กลับมาปรับปรุงแก้ไข โค้ชถูกตำหนิว่าปล่อยให้แต้มไหล ไม่แก้เกมก็ปรับตัว เดินตามคอยตะโกนคอยสั่ง คอยประคองกระตุ้นเด็กๆ ให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา จากเด็กๆที่ดูง่วง ดูไม่ค่อยจอย ไม่ค่อยสนุก ก็เปลี่ยนเป็นกระตือรือร้น ขยัน และเล่นละเอียดขึ้น ถึงแม้ว่าวันนี้ผลจะออกมาแพ้ แต่ขอให้เด็กๆและทีมงานพัฒนาตัวเองต่อไป อย่าไปหลงกับคำชม สู้กันต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เป็นเกมที่สนุกมากสำหรับสาวๆไทย สู้ได้ดี แค่วันนี้ยังไม่ใช่วันของเรา ยินดีกับผู้ชนะด้วย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าทำได้ดีมากแล้วเด็กๆ มาถึงรอบแปดทีม ทำได้ดีมากแล้ว คงเหนื่อยกันแย่เลย เด็กๆ เก่งมาก หนูคืออนาคตของประเทศไทยของเรา รักษาตัวเองให้ดีนะ ขยันฝึกให้มาก อยู่ในระเบียบวินัย คนไทยภูมิใจในตัวทุกคนเลย เล่นเก่งมากๆ แบบนี้ไม่มีคำว่าเสียใจ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ตอนแรกไม่หวังว่าจะได้เซตเลย พอรู้ว่าต้องเจอกับทีมญี่ปุ่น แต่นี่ลากญี่ปุ่นมาเล่นถึงเซตห้าได้เก่งมากๆแล้วนะ เกินความคาดหวังไปเยอะมากเลย พัฒนาต่อไป น้องเฟิร์น น้องบีม น้องเนย ต้องได้ขึ้นชุดใหญ่แน่ๆ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเสียกำลังใจไปนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เล่นได้สูสี จนต้องไปตัดสินกันที่เซตห้า คือใจสู้มาก แค่ล้าในช่วงท้ายเกมจนพลาดไปเองเท่านั้น ขนาดญี่ปุ่นที่ว่าฟิตยังหอบเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้คำมาชื่นชมเด็กๆว่า บอกได้เลยว่าเด็กๆชุดนี้ของไทยทำให้มองเห็นแววมากนะ พวกเขายังไปต่อได้อีกยาวๆ แล้วการไปต่อของพวกเขามันจะสวยงาม เพราะพยายามจะเรียนรู้ รู้ว่าเด็กๆหดได้มากกว่านี้ มันเหมือนมีบางอย่างที่ยังไม่ได้ปลดล็อก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าเบอร์สิบสอง เบอร์สิบเอ็ด เบอร์ห้า วันนี้เล่นได้ดีมาก โดยเฉพาะเบอร์สิบสอง รักษาฟอร์มแบบนี้ไว้และฝึกเพิ่มเติม หนูคืออาวุธใหม่ของทีมชาติไทยในอนาคตได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้เข้ามาตำหนิโค้ชว่า ชื่นชมในตัวน้องๆนักกีฬานะ แต่เหนื่อยหน่ายกับโค้ชทีมชาติไทย ทั้งชุดเล็ก ชุดใหญ่ ไม่ค่อยแก้เกมอะไรเลย ตัวตีบอลสั้น เก็บบอลไม่ได้ เสิร์ฟไม่ชัวร์ พอลงไปเสิร์ฟ ไม่เคยเปลี่ยนตัวรับบอล ไปเก็บบอลแดนหลัง ปล่อยให้เสียไปง่ายๆทุกเซต ตัวสำรองก็คือตัวสำรอง เอาไปแล้วใช้งานไม่ได้เลย หวังจะให้เล่นแค่ เจ็ดถึงแปด คนไปตลอดทุกแมตช์เลยไม่ยอมให้ตัวสำรองลงเล่นไปหาประสบการณ์บ้าง คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ยินดีด้วยทีมชาติญี่ปุ่นจากคนไทย หวังว่าคุณจะทำผลงานให้ดีที่สุดในนามของเอเชีย และเบื่อเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่คอยชอบแซะชาวบ้าน ทั้งๆที่ไม่มีนักกีฬาให้เล่น และไม่เคยสัมผัสกับเกมระดับโลก และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ได้บอกไว้ว่า น้องมือเซตเบอร์ห้าน่าปั้นต่อมาก กระโดดเซตอะไรแบบนี้โอเคเลย แต่อาจต้องปรับปรุงเรื่องการเสิร์ฟหน่อย เพราะเสิร์ฟเสียเยอะ แต่โดยรวมแล้วดี อนาคตมือเซตไทยมากๆ ส่วนน้องเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบสอง วันนี้เล่นได้ดีเลย เบอร์สิบเอ็ด วันนี้เลือกตบแรง ฉลาดมาก เพราะปกติตบติดบล็อก หรือหยอดติดบล็อกตลอด เบอร์สิบ และเบอร์สิบสอง ส่วนสูงน่าปั้นมาก วันนี้ทีมไทยเล่นได้ดีนะ แต่มีจุดบอดคือบอลเร็วทั้งสองตำแหน่ง ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ชาวญี่ปุ่น และชาวไทย หลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้กับทีมชาติญี่ปุ่น สามต่อสอง เซต ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ